อุ๋งอิ๋งไม่เคยหลุดกระแสโซเชียล เพจดังออกมาเปิดเผยแบบนี้ เพจดังเพจนั้นเป็นเพจหยัง ก่อนอื่นต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องป้องปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ มาพอมาพบกันทางช่องไทยสีเกตชาแนล ในเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสี่นาทีครับพี่น้อง กับบรรยากาศร้อนอบอ้าวในช่วงนี้ เบิ่งแย่งเจ้าของเด้อครับเด้อ มื้อนี้ครับคิวการคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ทำการแสดงที่วัดซากกระบก บอวิน อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี อย่าลืมไปให้กำลังใจหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งทีมงานชาวคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆเด้อครับเด้อ เอามาว่าฮอดจอดถึงครับพี่น้องเพจดัง ที่มีชื่อว่าหมอลำสตอรี่ เพิ่นได้ออกมาโพสต์ถึงหลานน้อยอุ๋งอิ๋งแบบนี้ครับ โพลสำรวจหมอลำสตอรี่ ศิลปินที่ได้รับความนิยมครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันดับสอง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง นิยม อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ไม่เคยหลุดกระแสโซเชียล ถือว่าหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่เป็นศิลปินหนึ่งเดียวครับ ที่มาแรงตลอด บ่ได้หลุดออกจากกระแสโซเชียล เพราะหยังครับ สื่อต่างๆ ติดตามข่าวอย่างสม่ำเสมอ แล้วอุ๋งอิ๋งก็อยู่ในสื่ออย่างสม่ำเสมอ บ่เคยจางหายจากสื่อไปแม้แต่วันเดียว หาได้ยากครับ ศิลปินจะอยู่บนโลกโซเชียลได้นานขนาดนี้ ติดต่อกันครับ มีความเด่น มีความดัง มีความปัง มีผู้คนมากมายหลากหลายติดตาม สนใจในเรื่องราว สนใจในโตตนของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งทุกแพลตฟอร์ม บ่ว่าจะเป็นแอปแดง แอปฟ้า แอปดำ หลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปโผล่ทุก ทุกสถานที่ครับ เพจดังๆมากมาย เอาชื่ออุ๋งอิ๋ง เอาข่าวข่าวของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปตีแผ่ อย่างหมอลำสตอรี่ก็เป็นอีกสื่อหนึ่งครับที่นำเรื่องราวของหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนำไปเผยแพร่ให้มิตรกับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เบิ่งได้แยง หลาน้อยอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นศิลปินหนึ่งเดียวแห่งวงการหมอร้องหมอลำที่ได้สร้างปรากฏการณ์ทะเลดาวขึ้นในระยะเวลาอันรวดเร็ว พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำจำได้บ่ครับว่าทะเลดาวครั้งแรกของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเกิดขึ้นที่ใด ลองคอมเมนต์มาเบิ่งครับ ว่าทะเลดาวที่เกิดขึ้นกับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครั้งแรกเกิดขึ้นที่ไหน มันจะตรงใจตรงกันกับไทสีเกดคิดบ่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำลองคอมเมนต์มาเบิ่งครับว่าทะเลดาวเกิดขึ้นกับอุ๋งอิ๋งครั้งแรกที่จังหวัดอะไร และทะเลดาวนี่เกิดขึ้นกี่ครั้งสำหรับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมาร่วมสนุกกันครับแบบมาร่วมแสดงความคิดเห็นไปนำกันหลาน้อยอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นศิลปินอีกคนหนึ่งครับที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่แห่งวงการหมอลองหมอลำสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับวงการหมอลองหมอลำเฮ็ดให้หมอลำนี่คึกคักเฮ็ดให้หมอลำนี่กระชุ่มกระชวยถือว่าเป็นศิลปินที่ทรงคุณค่าอีกคนหนึ่งก็ว่าได้เพราะหยังครับอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงการบ่โดนบ่นั้นคว้ารางวัลมามากมายมีแต่รางวัลระดับใหญ่ๆทั้งนั้นมีแต่รางวัลที่หลายๆคนใฝ่ฝันแต่ไม่สามารถคว้าได้สำหรับหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นศิลปินหนึ่งเดียวก็ว่าได้ครับที่เข้ามาในวงการของหมอหมอลำแล้วได้รับรางวัลใหญ่ๆมากมายได้รับความสนอกสนใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้แนมเห็นความสำคัญของหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ดังนั้นครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นเพชรเม็ดงาม ที่เข้ามาประดับวงการของหมอลำหมอลำโดยเฉพาะวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ถือว่าได้เพชรเม็ดงามอันทรงคุณค่า ตลอดระยะเวลาสองปีกว่าๆนี่ เฮ็ดให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ มีชื่อเสียง ขจรกระจายไปใน ภูมิภาคต่างๆมากมาย หลายภูมิภาคครับหลายภาค ไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคใต้ต่างเรียกร้องอยากจะได้สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดง โดยเฉพาะอยากได้หลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปทำการแสดงถึงบ้านถึงซอง แต่มันก็เป็นไปได้ยากเนื่องจากคิวการคิวงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง รัดตัว เป็นคิวทองของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตั้งแต่หลาน้อยอุ๋งอิ๋งย่างก้าวเข้ามาสู่ชายคากะว่าได้ ถือว่าเป็นโชคเป็นวาสนาดวงชะตามาสมพงษ์กัน หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ได้มาพบทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้พบหลาน้อยอุ๋งอิ๋ง ต่างคนต่างเบิงต่างแย่งต่างคนต่างซอยกัน อุ้มชู ให้หมอลำเพลินเงินล้าน กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณพี่น้องที่มาเบิงขอบคุณพี่น้องที่มาแย่ง พ้อกันคลิปหน้าสบายดีครับผม